ไม่อยู่กับท่อนซุง
สวัสดีครับผมผมชื่อว่าคุณเงาครับผมกำลังดึกหลีดึกหลีกับเงาผมอยู่นะครับไปไปต่อเหอะ เลิกเล่นละ
ปารีบไป
Quick scope
ถือถือค้อนปอนเยี่ยงเดอะเกมมาวิ่งละ
quick scope แล้วปั้ง
มันมีปืนอะไรให้เก็บไหมเนี่ยอยู่ในรถตำรวจเนี่ย
ไม่มีตำรวจเขาเอาไปใช้
ไม่มี
เอ๊ะขอค้นหน่อยดิ
ตำรวจเขาใช้หมดแล้ว
เอ้ยชิป
ไฟระวังไฟดูด
กูไปทางขาคำก็เจอเลย
หมูเกือบ ไอหมูเกือบตาย หมูถาม หน่อยตำรวจที่ไหนเขาพก
I was so exhausted I couldn't help but sleep.
ปืนหนีข้างนอกอ่ะ
เอากว้างหน่อย
โอ้โหกำลังกำลังแซบเลยเหรอ
Gone. I
กำลังแซบ เลยเหรอ
don't know where they went. Maybe they found other survivors, but...
กินลาบก้อยแซบเลย ใช่ไหมเนี่ย
But I am making a run for it.
ลาบมนุษย์ดิ
This city is in chaos.
ไม่ก้อยอร่อยนะมึง
Buildings are burning, wrecked cars cover the streets.
โอ้ สวัสดีครับ
ชอบกินก้อยสุกหรือก้อย ดิบ
ก็จะปิดประตูทำไมนี่
Looting, but
ใคร ปิด
there's no one. Dead. Everywhere.
โอ้ยเหนื่อย
The fucking police. The military.
โอ้
Why haven't they...
ตีซะกระเด็นเลย
Wait, wait a second.
เฮ้ยมีบัณฑิตอยู่ แถวนี้ด้วยระวังเด้
Wait a second.
อ
There's someone up ahead.
โจรใต้
หนึ่งสอง
Oh, man. It looks like a little girl.
สาม
She's,
หมูอย่า เปิด
โอ้ชิป
she's sitting on the
เลย
หมู
street next to a woman who looks to be dead.
หน่วยสวาท หน่วยสวาท
Her mother, maybe? Uh,
เฮ้ย
the girl's crying.
โอ้มีตัวอะไรอีกอ่ะ
Oh, Jesus Christ. Her face is
เฮ้ย
หมู come on man
อย่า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 
and she's crying.
อย่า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 
ล่อล่อไว้หน่อยดิ ไอ้ยะ
Oh, I can't just leave her there.
ไม่รอว้า
Alone. She's about the same age as my son.
ขอบใจ
No more than six.
ไข่ลงไปที
Hello? Hey, sweetie.
เอเนจีดิ้งอ่ะ
หน่วยสวาท
Uh, are you okay?
กูกินไปแล้ว
ใครอยากไปแย่หน่วยส
Honey?
วาท
Uh, maybe you should come with me.
มึงอยากไปแย่กันหน่วยสวาท
Sweetheart?
ไลน์
มึงหน่วยมึงหน่วยสวาทนะเว้ย
Her face! It's covered with blood.
อ้าวกำ
นี่ไง อืม
เดี๋ยวขอจัดการไอ้สองตัวนี้เอ้ยพลังงานหมด
มีปืนเก็บไปขายอีกแล้ว พบบิวแล้วไอ้หมูใครไม่รู้นั่นมาเก็บอยู่ในนี้ เขายังไม่ตายแต่กำลังตายกับวินปืน อะไร
โอ้เดี๋ยว
อะไรโอเวอร์เลย
ใครเรียกวะ
เจอแล้ว
Could you help me, please?
ได้ได้
I'm a police officer.
ทำไม
ต่ออยู่นี้
อืม
Thank you.
ช่วยกันหน่อยแล้วกัน
โอเค
ต้องต้องการอะไร
โอ้ให้ไปห้องควบคุมเหรอโอ้สยองเลยมึง ทำบั๊กก็ได้วะ ถึงไหมนะ ถึงเว้ย
มา มาสู้
ทำบั๊กได้
ทำบั๊กเหรอ
ทำบักได้ อ้าวมันไปไหนแล้วเอาอยู่
ถือตัว
เคเคว่ะ
นี่
ได้อะไรวะ
อะไรเอ่ย
ไม้อะไรวะเนี่ย ดาเมจสามพัน
ไม้อะไรวะ
ไม้ตำรวจเหรอ
โอ้
กระบองสามท่อนเออกระบองสามท่อน
แต่ที่แน่ๆแบงค์ผมผมต้องการขึ้นจะเข้าเออ
กระบอกตำรวจ กระบอกสามท่อน
ขอเข้าไปอัปเกรดหน่อยนะ
สบาย
ผมขังมันไว้ละ
ผมด้วยสิ
กูก็ดู ไหนอะ
อุ้ยได้แมงนัมว่ะ
เฮ้อ
เฮ้ยผมได้แมงนัมว่ะ
มีหือเลย
แลมเป็ด แลมเป็ดงั้นเรื่องงั้นเรื่องงั้นเรื่องการจู่โจมระยะไกลของผมฝากของผมขอฝากด้วยนะ
ไม่รู้เหี้ยเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ก่อนว่าปลาถึงไหมปัญหามีแค่นี้ละ ปลาแมงนัม
มากระบองตำรวจ
อัปเกรดหน่อยดิเผื่อแรง
โอ้โห
ลองของ
เฮ้ย
ลองของลองของ
คุณมีบูปินปืนพกหรือยัง
อ๋อผมมีแล้วผมเพิ่งเก็บไปเมื่อสักครู่เนี้ย
ผมก็เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เนี่ย
เย่ เปิดประตูหนึ่ง เราไปพูดพิทักษ์สันติราษฎร์
เอ่อ
อุ้ย Die bitch โอ้โหเขียนซะน่ารักเชียวมาดูนี่สิ
สักครู่สักครู่
ได้ ให้เขียน
ทอกลับมาแล้วครับตอนนี้
น้ำผลไม้ มาดูนี่แล้ว
ได้บิช น่ารักจุง
รีบไปเถอะเปิดประตูได้ไหมเนี่ย
จะจะเข้าไปกระทืบจังไอ้เฮียนี่
ไม่ได้ ไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่มีรหัส
ไม่มีการ์ดต้องมีการ์ดมั้ง
อืม
เห็นแล้ว
โว
เขาวิ่งหนีไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบัณฑิต บัณฑิต
อ้าวไม่ไม่ไม่บัณฑิตบัณฑิตเออชนชนแล้วตีชนแล้วตีชนแล้วตี มีกระสุนไหม
เอ้ย
เดี๋ยว
แหลมเป็ด
ได้แม็กนัมแล้ว
มีมี energy drink อยู่ตรงเนี้ย
เว้ยกับอีเกิล
มาเลยมาแล้วครับ
โอ้ เอ้ยได้ลูกโม่สองกระบอกเว้ยเอาไปขายเอาไปรวย
<laughs>
I gonna pay
สู้กับบัณฑิตต้องมีปืนครับ
cold สู้กับบัณฑิตพวกคุณมีปืนอ่ะผมเนี่ย อืม
ไม่อะแป๊บนึง
สองแป๊บได้ครับ
ไม่กำลังเคลียร์ของอยู่
ใครมากวนเมื่อกี้นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ทำไมความรู้สึกว่ากูเล่นได้เหมือนเล่น
headshot
พี ดี เลยวะ
ที่ไหน
ในออฟฟิศมีอะไรเอ่ย
โจรยึดโรงพักไงไม่พูดไง เสียงเพลงฟังดูเหมือนไม่ค่อยสนุกเลย
Alright, you wanna dance with the devil?
มาประมาณว่าเรากำลังปล้นธนาคารยังไงกัน
พูดถึงว่าเรามาปล้นกันแหละ
เรามาปล้นสถานีตำรวจครับ
รถถังฝั่งทนลบไปอือ
อ้าวคนที่ใครตาย โอ้โหมาจากไลฟ์การ์ดไลฟ์การ์ดทั้งนั้นเลยเนี่ย
headshot headshot
เรียบร้อย เย่ปืนอะไรวะ
What the hell is wrong with you?
อะไร เอ่ย
Get out!
อ้าวอ้าว
เอา
You two, go!
อ้าว อ้าว เอาเอาไล่ออกหมดเอา
หลบไปหลบไปเรื่องของผู้หญิงหลบไป
I just, I just tried to help.
โอ้ย งานเข้า
I tried. It's all right, love. We're getting you out of here.
ไปจากนี้กันเถอะนะ
Christ, what did they do to you?
ติดเชื้อเปล่า
อย่าบอกนะ
I just want to leave.
ว่า
กลายร่างเป็นแชมป์ไม่รู้พูดเลย
ดูข่มขืนแน่นอนเลยลักษณะนี้
Fuck her, man. Bitch sold us out. Hey, come on, man.
อ้าว ข้างนอกดรา ม่า
We're a team, right? We stick together. That's exactly why she shouldn't come with us.
<laughs> เฮ้ยเราเป็น ทีมนะเว้ยเราควรไปด้วยกันนะเว้ย
We all could have died. She fucking lied to us.
มึงผิวดำกูผิวขาวกูไม่ เกี่ยว
I'm not saying leave her here. Give her to the nun. We could head to the hotel.
อย่าสีผิวชัดๆเลยดิวะ โอ้โห
เราควรรีบไปที่โรงแรมเถอะ
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
ศพ
หมดแรง
พวก คุณคิดอะไรกันอีก
She made a mistake. She was trying to do the right thing. Let's just take the supplies back to the resort and get her off the island.
ไม่ก็แบบ ตกใจไง เดินเข้าไปเจโจน่ะเออหมูคิดมาก
She doesn't belong here anyway.
ของ กูไม่เป็นอาจารย์เลย
I'll go look for the goddamn car.
เออคิดมาก
ของกูเป็นอาจารย์เลย
And what if she make another mistake?
เซน เซ
I don't think she'll be making that one again.
เซนเซก็ มีโนมิยะคุง
<laughs> ที่ผมเบียคุก
พวกมึงช่วยคุยเรื่องที่คนดูเข้าใจหน่อยได้ไหมครับ สักนิดหนึ่งก็ยังดี
ปฏิเสธ No good deed ชื่อชื่อเมดอะไรวะเนี่ย
โดกุดดีชื่อผัดชื่อชื่อแคปเจอร์ดีกว่า
ไม่ใช่ไง
เอาจิน
ดีนะไม่ ดีนะไม่เขียนว่าเป็นดิกอะ
จะบอกว่าจะรอที่นี่
พวกพวกคุณก็
ไม่เขียนว่าดิกเลยเลยล่ะ
ไซมอนเซ
ไอ้คอมพวกคุณก็ดีจังเลยเนาะแบบว่าโหลดโคตรเร็วเลยอะ
อ้าวแปลกตรงไหนอะหมู
ขอซื้อกระสุน เอ เค ก่อนนะตอนนี้
อิจฉาคนเวลยี่สิบเด้
เอาแบงค์ไปไหนอะ
อุ้ย
โอ
ฮะแบงค์ไปไหนอ้าวหลุดแล้วเหรอ
้ แบงค์หลุดไปหลุด
มาขายของก่อน
เอ้ยค้างค้างค้าง
มือเวลสิบหก
Please don't let them suffer any longer.
อ้าวค้าง อ่ะแอลกอฮอล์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 
แอลกอฮอล์ หมดยัง
ให้ให้เขาหมดแล้ว
Okay.
Thank you.
อะไรเอ่ย เอาเอกสารจากสถานีตำรวจเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห ใช่อะไรกันนักกันหนานี่ฮึ
ข้างล่างขายของตอนนี้ผมหาที่ส่ง quest
โอ้ชิต
มาดู
Did you get those toasters up?
อะไร หนังสือ
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
We we need
ฮ่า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 
you Sure.
เน็ตหลุด
Oh, S.
ปืนลั่นปืนลั่น
เน็ตหลุดจริงๆนะเนี่ย
แบงค์แบงค์รีบมาเลยก่อนที่ไอ้กอฟจะรีบส่ง quest จนหมดเนี่ย
Is it done?
ไม่หมด แล้วหมดแล้วตอนนี้
Hurry up. Hurry up before it gets dark.
ไม่ไม่อยากแล้วไม่ไม่ค่อยอยากรับ quest อื่นแล้ว
Hurry up before it gets dark.
ตื้อตื้อตื้อ
Y'all should talk to Mother Helen. She's the one in charge. Y'all should talk to Mother Helen. She's the one in charge.
น่าเล่นคอมอยู่แล้วซอมบี้มากัดข้างหลังรู้สึกไงสะดุ้งน่าดู
แบงค์เข้ามายังเอ่ย
เรื่องบางเรื่องสินะ
Please don't let them suffer any longer.
หนังซอมบี้มันก็กัดผมไม่รู้ทำไมผม
เอ้ยก๊อฟส่ง quest หมดแล้วบ่
ส่งไม่อันที่เหลือรับนะ
You sure? We thank.
โว้
โอ้แหลมต้องการพอดี
If you re- but there.
โอ้ย
I'll do what I can.
Make sure.
โว้โคตรแหลม
ซ้อมมั่งแล้ว
อัปเกรดสองขั้นเลยเปิดซิง
ปาดมาเชเต้ไปตาแรงแท้
แรงมากๆด้วยนะที่สำคัญอ่ะเอามีดขายเลย
ที่แน่ๆตอนนี้เอาไปคราฟแล้ว
ผมเอาไปนั่นเนาะผมเอาไปตีบวกเฉย
พี่ก็มาขายของ
ๆขายอะไรดีเอ่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
Please hurry.
น่าจะเอาอาก้าไปคราฟด้วย
ขายหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีกเอาเพชรไปขายแล้วกันไดมอนด์หรือเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
โอเคหมดตังค์ละ
Is it done?
เอาเพชรไปขายแล้วกันสิ้นคิดดี
Time left.
และสามารถซื้อคืนได้
แล้วไง
แน่ใจเหรอซื้อคืนได้
ซื้อคืนได้
เออแล้วตกลงผ้าพันแผลไว้ทำอะไรเออเออปืนลั่นอีกละ
เฮียเป็นไรเนี่ยปืนลั่นตลอดเลย
ไม่รู้ดิตั้งแต่เล่นมาปืนลั่นไม่รู้กี่รอบแล้วนี่
มีเงินอยู่หกพันตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า
มี
โว้โห
เอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปเรียกย่ามาทำไม
ขอโทษที่ไปเรียกย่ามาครับ
มากันเริ่มเลย
โอ้มีดทรงพลังแฮะ
ฟันไม่เข้าวะ
มีดได้มีดได้จาก quest มีดได้จาก quest แม่งทรงพลังว่ะมงได้ไปฟาดกับผีตัวอื่นนะ
ฟันไม่เข้าวะ
ถ้าฟาดกับไอ้ผีตัวใหญ่ฟันไม่เข้าหรอก เลเวลต่างกัน
ชักเลยมึงชักเลยมึง
เออชนชนแล้วฟันชนแล้วฟัน โอ้โห โดนตบปิ้นเลย
โอ้โห
โอ้โห
ตรงนี้โหด
อ้า ดาวอีกคนนึง
ไม่มีเข็มฉีดยาแล้วเฮียไม่มีอ่ะยืมมองมันหมดแล้ว
ไม่ต้องฉีดก็ได้
กล่องพยาบาลอยู่ไหน
จบเลยปืนกูลั่น โอ้โหมีตังอัพเกรดทันขึ้นมาทันทีกูไปละ
ไอ้นี่
ขาย เอ เค ทิ้ง
เอาจริงดิ
ผมไม่ขายหรอก
มัน มันเหมือน A หมู เอ เค หรือ เอฟ เอ แอล วะ เดี๋ยวฟอร์วะเนี่ย
เออ เอ เค แม่งพันหนึ่งกูไม่ขายละ เออปืนลั่นกระสุนหมด
Those tools to strengthen our barricade.
จริงอ่ะ บ้านเฮียรวยเรื่องเรื่องลูกปืนเนาะถ้าจะใส่สูตร
แม่งเอ้ยปืนลั่นสองรอบแล้ววันนี้
หมูสอนอเองคิดมาก
ไปที่อื่นกันปะ
เอ เค กูปืนลั่น
ไป
แม่งจะไปไหนอ่ะ
เราทำวีดิ เออ
เอาขึ้นได้เหรอ
ตรงนี้ ก็ quest มันให้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ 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 ไปทางนี้กัน ตาม quest อยู่ทางนี้เนี่ย
ลง quest เดียวกันเปล่าวะ
เฮ้ย
อ่าคนละ quest เลยไอหมู
คนละ quest คนละ quest
quest หนึ่งกู quest หนึ่งเออเออ
ปะปะปะ
สงสัยคนละ quest เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำกัน
งั้นแยกย้ายไปไปทำกันดีไหม
กูทำตาม quest
ว่าไง
หมู
จะเย
ผมไปกับเฮียดีกว่า
ผมจะผมต้องไปผมผมต้องไปนู่นเลยนะสอนอเลยนะ
quest งั้นเดี๋ยวผมไปกับไอ้ก๊อฟก็ได้
มี quest ไปสอนออยู่เหรอ
ไม่รู้อะ ตามไอ้ก๊อฟไปแต่มันให้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอรถบัสอะ
โอ้
รถหุ้มเกราะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนที่ไหนผมไปใกล้ไปได้มั่ง
อ๋อรอเพื่อนไอ้หมูก๊อฟมา
เอามาไป
หมู มา
มันต้องไปกันหมดนะถ้าเป็น quest เนี้ยต้องไปกัน
หมูมา
โอ้
หมดเลยนะ
มันไปก็ไป
แล้วปัดแด้
แล้วจะไปไหนอ่ะ
กลับมาที่รีสอร์ท
กับ quest อะไรไม่รู้แม่งแต่อีฟ
ไปหาสิไอ้นั่นหรือเปล่าวะ
ซินาหมอย
ชิน ชินเนมอนอะไรอย่างงี้คิวซังนั่นเอง
อุ้ย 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 โอ้โห มาถึงมีคนต้อนรับเลย
พระเจ้า ลืมเลย
บัณฑิตหรืออะไร
มาครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ขึ้นได้แล้วเหรอ
ขอขับ ขอขับ
เอาละ
กูขับ กูขับ
คุณภาพแบ็คโอ๊ค คุณภาพแบ็คโอ๊ค
แล้ว quest แล้ว quest ชื่อว่าอะไรล่ะ
เฮ้ยเควส
quest ชื่อ It Never Too Late
อ๋อ quest หลักป้าป้าสวัสดีครับ
ตัวอะไรวะ
เราพวกพวกเราอยู่กับรายการ Initial D กันนะครับ เออ ไม่ใช่ละ
ครับผมครับแต่ผมถือปืนไว้ในรถด้วยครับเก็บไม่ได้นะ
ไม่ไม่ใช่คอมพิวตี้เหรอ
ขึ้นอยู่กับว่าผู้คุณรัดเข็มขัดให้แน่นๆแล้วกันนะครับ ไม่รับประกันความปลอดภัยแน่นอน
แล้วก็ผมเก็บปืนไม่ได้
ผมอย่าไปนั่งหลังดีกว่า
กินลมบ้างดีกว่า
อ้าว ผมไม่ชอบตากลมครับ
เก็บปืนไม่ได้ เก็บปืนไม่ได้ หมูครับถึงที่ไหนอ่ะ
มากลับมานั่งที่เดิม
ถามเรามีอะไรไกล สี่ร้อยห้า
อือหือ
ทางโค้งไม่ค่อยเห็นทางเลยเว้ย
หมูไปด้วย
โดยเฉพาะโค้งแบบเนี้ย
ไม่อยากโค้งหักศอก
โค้งหักศอก
ดูแถวบ้าน ดูสิ่งที่ขึ้นว่าโค้งขา
ลองโดนตีศอกกลับเด้อ
โค้งขาเทียม
เจ็บนะเว้ยโค้งเนี้ย โค้งหักศอก ไอ้จะ
ศอกหักเลยครับ
ตบมุกตัวเองก่อน
ผมขับรถใกล้ตายแล้วเข้ามาขับ ไปถึงเล่ากาเลย
ปลายทางคงจะมีอะไรให้กินให้กินอยู่หรอ
โอ้ชนอะไรบ่อย แล้วไม่เก็บปืนอย่าเสียบ้าง
ผมว่าเก็บไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
เอาลงครับลง
รถแค่นี้จะพอขึ้นไหม มันมันพอ
ลงครับ
มันพอขึ้นทั้งโค้งเหรอ นี่รถกระบะ
ซินนามอย
รถกระบะที่เราคุ้นเคย
I thought all was lost.
เราต้อง หนีจากที่นี่
This kind of hunger makes people. What you brought is a couple of more weeks of hope. Sadly, not for everybody.
ทำไม คนในไร้กาเสียสติหมดแล้วเหรอ
อืม
I can't really turn you down now, can I?
Fortunately, I don't. We haven't heard.
เดี๋ยวไปรับไปไปส่ง quest ข้างบนก่อน
ไม่พวกนี้มันอดอาหารไง
หืมไม่น่าอดนะของเยอะขนาดนี้
ก็ดูเอาละกันเหลือกี่คนแล้วล่ะตอนเนี้ยโอ้
โล่ง
คุณหมอก็อยู่ก็ยังดี
แล้ว quest ที่เราเคยรับรับไปล่ะ
คุณหมอเขาพูดใจเย็น พี่คิวเลยยาแก้ปวดผ้าพันแผลไปด้วยนะเก็บ
I heard this.
โอ
ไหนเราก็ต้องต้องทิ้ง
้
อะไรเหรอ ว้าว สนับมือ
อยู่ไหนกันหมดวะ
จื้อไม่จื้อจ่า
ไม่จื้อเว้ย
ไม่ชี้ทำไมชี้
ถึงกูมาเป็นสายแบบว่าสายหมัดเปล่าก็เหอะ
ซ่อมมีดก่อน
ไม่ให้เราไปไหนต่อ
แต่ผมเดินไปนะ
อัปเกรดด้วย
โอ้ไปรีสอร์ทเลยเหรอไปไม่ถึงแน่นี่
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปประตูทางนู้นนะทางนี้กูไอ้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยบูไปไหน
ประตูรีสอร์ทเอง ไปเหอะมันก็ทางเดียวกันแหละ
ไม่เผื่อวิธีหนีเลยเหรอวิ่งหนีนี่นะ
ไม่ต้องห่วง ผมค่า stamina ต่ำมาก ผมวิ่งหนีไม่ทันคุณแน่นอน
อืม
ตบไปรถถังฝั่งทน อืม
แล้วตูจะวาก้าทำไมทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้ เอาเอากดผิดเอ้ย
เข้าโรงแรมอีกแล้ว
หมาเบาๆ หมัดเบามากเลย
การตัดคอคือจิตวิญญาณของแซม
เฮีย
โว้วเกือบหนีไม่พ้น
เอ้ข้างใต้มีอะไรวะ
Something good in here?
อ้าวตากล้องไปไหนแล้ว
แต่
ตากล้องเขาไม่อยากเล่นกับเราแล้ว
ไม่ตากล้องไปสำรวจสำรวจถ้ำอยู่
ถ้ำหินย้อยเหรอ
จะเข้ารีสอร์ทไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ยอย่าผวนนะอย่าผวนนะท่านผู้ชมอย่าผวนนะ แล้วกูจะบอกไว้เนี่ยทำไมบอกว่าห้ามผวนพูดตรงๆไปเลยว่าถ้ำหีย้อย เอาอีกละ
ทำไมพวกเขาไม่ขึ้นรถบัสกันอ่ะ
กดผิด
ทำไม
ได้ไปดื่มกดไปดื่มแอลกอฮอล์อีกละ
เปสิครับ
เก็บมีอะไรเก็บหมดตอนนี้
โอ้
ได้กุญแจแล้วเว้ย
เข้าตึกเถอะเข้าตึกเถอะ เมา
It's ten after.
รีบเข้าไป เลย
โผล่ที่ไหน
Fuck is it?
อันนี้มารอดูช่องโมเดิร์น ไนน์กันเลย
one oh four point eight respond. This is the hotel.
อ๋อ
ไม่ติดต่อไปทียูนะ
Maybe we should try again in an hour.
An hour?
เป็นจะเป็นชั่วโมงเลย เหรอ
one oh four point eight, are you there? Can you hear us?
ได้ยินพวกเรา ว่า
This is one oh four point eight.
Yeah, yeah.
<laughs> All right. Well, hang tight, one oh four point eight, because we're coming for you, buddy.
เยี่ยเยี่ยม
That is, if the offer still stands.
Of course. I'll call in a helicopter and we'll be evacuated to the nearest aircraft carrier. But first, you have to get here.
We have wheels, we have gas, we'll get there.
ไปก่อนเลยโว้ย
Wheels won't cut it.
Well, why not? Where the hell are you?
You see the ocean? That island on the horizon? If you had a high-powered telescope, you'd see me waving to you.
That's where the prison is.
ห้อง
Who the fuck are you?
โอ้โห
A convict?
โคตรไกล
Speak!
My name is Ryder White. I'm a colonel with the B I D F.
ถ้าอยากเหนื่อย
ชื่อไร เดอร์เหรอ
Banoi Island Defense Force.
I came to the prison to get my wife. A doctor, Emily White.
Can we speak with her?
What's that? Come again?
We want to speak to her.
I told you she's badly hurt, bitten by one of the infected. She was trying to help him,
ว่ายน้ำไปจะถึงไหมเนี่ย
heal him. I only know all this because of her.
Listen, you try to soften us up by making us feel sorry for your wife and then promise us a way off this goddamn island, all from a fucking prison? Of course we're gonna be suspicious.
How do you think I found you at the hotel? I'm a B D I F colonel, not some thug in a cell.
So why don't you call your own people? Contact the fleet.
Do you hear how bad the reception is? A bloody monsoon's coming. The fleet is eighty miles offshore in the middle of the storm. The satellite's down. We're cut off. Any more questions?
He's telling the truth.
And how would you know?
กุ้ม ใจ
She's not just a hotel desk clerk, right?
Time's running out. You coming or what?
I guess we don't have a choice. But first we need to find a goddamn boat.
There's no point. This is benign. The prison is surrounded by a minefield. You have to find a guide through to the bunkers inland to Mingindi and find a smuggler called Moen. He knows the way.
Bunkers?
Japanese bunkers from the war. They're mostly destroyed, so you should have no problem entering. They will lead you inland.
All right, White. We're taking you at your word. If this is some kind of con, I will personally take you off at the head.
Trust me. It's us against them and...
We'll be in touch.
แปลว่าเราก็ต้องไปช่วยพวกนี้สินะ ก็คือแบบว่า
เอาไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำ
ถ้าให้เราก็คือเชื้อไวรัสส่วนหนึ่ง มันมันมันได้มันมันมาจากที่เรือนจำนั่นแหละ
Whoa, whoa!
เอาเชี่ย
ผู้หญิงพก เอ เค อะไรเนี่ยใครทิ้งปืนเอเค
เอเคกระสุนหมดจ้า เอาเชี่ยไม่มีใครบอก
ถอยถอยถอย ห่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอรอเกิดรอเกิดรอเกิด
อุตส่าห์วิ่งล่อมา
ใกล้
บ้านรีบไปเถอะ
ๆโอ้
มุกเก่า
รู้สึกว่าเรารีบไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมเหรอ
เวลาหมดแล้วล่ะสิครับตอนเนี้ย
<laughs> หาดีเต็ม
ตอนนี้ก็ปาไปละสี่ทุ่มสี่นาที
นั่นน่ะสิครับ
ซึ่งฮาร์ดดิสก์ผมเต็มแล้วนะครับตอนนี้
โอ้
เหลืออีกไม่กี่สิบกิกที่ใช้
ครับ
encode วิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตตัดไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ครับ
เนี่ย
ไป ซี โอ ดี กันต่อ
งานเข้า <laughs> โอ้โหทุเรศ